สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้จะพามาใส่เบ็ดครับนี่ ก็เดี๋ยวจะใส่ แถวนาตัวเองนี่แหละ ใส่ในสระนี้ด้วย นี่ครับ ใส่เบ็ดห้าสิบหลังครับใส่เหยื่อเขียด นี่ครับใส่เรียบร้อยครับ เหยื่อก็จะ เอ่อเกี่ยวตรงคางมันครับนี่ เกี่ยวตรงคางมันแล้วก็ ใส่ให้มันพ้นน้ำนิดนึงครับให้คางมันพ้นน้ำนิดหน่อยครับ แล้วเวลามันจะกระโดดปลามันจะเห็นแล้วก็มันจะ ตะครุบเหยื่อเลยครับ ก็เดี๋ยวก่อนกลับบ้านเราจะเดินดูสักรอบหนึ่งฮะ วันนี้เราเพิ่งใส่เสร็จครับก็เดี๋ยวไปนั่งเล่นที่กระท่อมกันครับ เดี๋ยวประมาณสักหกโมงครับเดี๋ยวค่อยเดินดูรอบหนึ่ง แล้วก็สองทุ่มเรามา ดูอีกทีครับ โอ้ มานี่ก็วิ่งตามจัง นี่ครับ รอลุ้นในสระนี่ครับ ในสระผมใส่ไว้สามหลังครับนี่ตัวหนึ่ง ตรงนั้นหลังหนึ่งแล้วก็นั้นหลังหนึ่งสามหลังครับ สระเราเองครับ กระชังปลาของเราเดี๋ยวเราไปให้อาหารปลากันดีกว่าครับ ปลาก็เริ่มตัวใหญ่แล้วครับก็เลยให้อาหารเม็ดใหญ่ไปเลยครับ นี่ เราต้องปิดเอ่อสแลนอะไรไว้ครับไม่งั้นนก นกกระยางนกอะไรกินหมดครับ แต่ตัวใหญ่แล้ว เอ้ายังไม่ได้เดินดูเลยถือแล้วตัวนี้ หลุดแล้วมั้งนี่ โอ้ยังไม่หลุดยังไม่หลุด นี่ครับ เรียบร้อยหนึ่งตัว โอ้กลืนไปเลย นี่ อ๋อนี่ครับได้เวลายามเบ็ดแล้ว นี่เปลี่ยนเหยื่อไว้แล้วไปครับ เงียบเลย ไม่มีเสียงบุ้มบัมบุ้มบัมเลย โอ้ เหยื่อ โอ้เหยื่อยังไม่ตายครับ ไม่โดนสักตัว ไหนเบ็ด เดี๋ยวเอ่อ อันไหนที่มันถูกดีกว่าครับเดี๋ยวค่อยถ่ายดีกว่า ยังไม่ถูกครับเหยื่อหมดเดี๋ยวไหนถูกเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูครับ เอ้านี่ฮะโดนแล้วครับ ตัวเล็กนิดเดียว นี่ นี่ครับ ตัวเล็กก็เอาครับเก็บ เดี๋ยวแล้วก็มาเดินกู้เบ็ดตอนเช้าครับ เมื่อคืนก็ได้ประมาณสัก เจ็ดแปดตัวครับแต่มีแต่ตัวเล็กๆก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายครับนี่ตอนเช้าได้ตัวหนึ่งแล้วอ๋อนี่ไงสองตัว โอ้ โอ้ดูดูไอ้ ดูเบ็ดคันนี้ ดู น่าจะเป็น น่าจะเป็นอะไรไม่รู้ไม่มี ลากเข้าฝั่งแบบนี้ไม่มีอะไรแล้วครับนอกจากงู นี่ปลาดึง ปลาดึงเหยื่อ เอ้า เบ็ดหายครับ นี่ ตรงนี้หนึ่งหลังแล้วก็ตรงนี้ หายยังไงวะเนี่ย โดนนกหรือเปล่า ตัวคันนี้มันโดนปลาครับ ปลาจริงๆเลย โอ้ย โอ้โห นี่ไม่โดน เอานี่ครับ อันนี้เมื่อคืนนั่นเอง เมื่อคืน นี่เมื่อเช้าครับ โอ้นี่ตัวใหญ่อยู่ เหลือเบ็ดตรงนี้ สี่ห้าลังครับ เอาก็ เรียบร้อยครับประมาณนี้เนาะ พอได้ครับหนึ่งแกง โอเคครับสวัสดีครับ